สนับสนุนโดย โตโยต้า
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Green Route Good Life กับผมปรัชญาอะไรครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพบกับผู้คนเรื่องราวแล้วก็สถานที่ที่จะมาร่วมเติมเต็มออกซิเจนให้กับบ้านหลังใหญ่ของเราหลังนี้ครับ วันนี้ครับ รถพลังงานสะอาดคันนี้กับผมจะพาคุณผู้ชมไปที่โรงงาน ทำน้ำอบที่ชื่อว่านางลอย ถ้าพร้อมแล้ว เราจะไปชมครับว่าการคลายร้อนด้วยน้ำอบนางลอย จุดที่มาของน้ำอบนางลอยจะเป็นอย่างไรเดินทางครับ สวัสดีวันปีใหม่ไทยแล้วก็สุขสันต์วันสงกรานต์ท่านผู้ชมทุกท่านครับ เทศกาลที่ผมขอใช้คำว่ามีสีสันที่สุดในโลก ผู้คนต่างยิ้มแย้มแจ่มใส ได้เดินทางกลับบ้านอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา แต่ถ้าเกิดพูดถึงประเพณีสงกรานต์แล้วสิ่งหนึ่งที่ผู้คนจะนึกตามไปพร้อมๆกัน นอกเหนือจากการไหว้พระทำบุญสาดน้ำแล้ว นั่นก็คือน้ำอบไทยครับตั้งแต่สมัยยังเล็กผมก็จำความได้ว่า คุณแม่ต้องซื้อน้ำอบไทยมาในช่วงประเพณีสงกรานต์เสมอ เอามาใช้สรงน้ำพระพุทธรูป จนถึงรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ กลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ที่ใครได้กลิ่นทีหนึ่งจะหอมติดจมูกจนลืมไม่ลงตลอดชั่วชีวิตนี้ เป็นหนึ่งในวัฒนธรรม ภูมิปัญญาไทยตั้งแต่สมัยโบราณ มีคนเล่าว่าประวัติศาสตร์ไทยมีการใช้น้ำอบตั้งแต่สมัยสุโขทัย คนในอดีตใช้ปะพรมร่างกาย สร้างเสน่ห์สำหรับสาวๆในยุคนั้นวันนี้ Green Route Good Life จะพาคุณผู้ชมไปพบกับครอบครัวที่ช่วยสานต่อภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่น ภายใต้แบรนด์สินค้าที่คนไทยทุกคนเป็นต้องคุ้นหูอย่างน้ำอบนางลอยครับ คุณผู้ชมครับตั้งแต่เด็กจนโตนะผมก็จะได้ยินชื่อของน้ำอบนางลอยเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงใกล้เทศกาลอย่างช่วงสงกรานต์แบบนี้ครับ วันนี้ Green Route Good Life จะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาเจาะลึกมาเจอจุดเริ่มต้นของน้ำอบนางลอยครับผมกำลังนั่งอยู่กับเรียกได้ว่าทายาทรุ่นที่สามนะครับของน้ำอบนางลอยพี่จิ๋มนะครับคุณชลมากท่าเชียงทองครับพี่จิ๋มสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่จิ๋มช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าประวัติจุดเริ่มต้นเนี่ยของน้ำอบนางลอยแล้วก็มีชื่อเล็กๆข้างล่างด้วยว่าของแม่เฮียง
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
จุดเริ่มต้นคือยังไงครับประวัติพี่จิ๋ม
ของแม่เฮียงนี่ต้องบอกก่อนเจ้าตำรับเลยค่ะ แม่เฮียงนี่คือคุณย่าพี่เป็นแม่ของเตี่ยพี่นะคะ
อืมครับ ครับ
พี่คือรุ่นสามเตี่ยพี่กับแม่พี่คือรุ่นสอง
ครับ
เริ่มต้นเนี่ยคุณย่าพี่คือแม่เฮียงเนี่ย
ครับ
เออทำน้ำอบยังไม่มียี่ห้อใส่ขวดโหล
ครับ
โหลที่ตักเหล้ายาดองอย่างเงี้ยเอาไปขายอยู่แถววัดสำปลื้มวัดสำปลื้มสมัยก่อนจะเป็นตลาดนางลอยตลาดนางลอยจะอยู่แถวนั้น
ครับ
เมื่อเอ่อผู้คนน่ะประชาชนจะไปซื้อน้ำอบ ก็จะพูดว่าไปซื้อน้ำอบที่ตลาดนางลอยไปซื้อน้ำอบที่ตลาดนางลอยก็เลยกลายเป็นโลโก้
อืม
น้ำอบไทยนางลอยไปโดยปริยายค่ะ
ครับก็แสดงว่าสมัยก่อนที่ตลาดนางลอยจะต้องมีมากกว่าเจ้าเดียวมีหลายเจ้า
ตอนที่คุณย่าเล่าให้ฟังตอนพี่ยังสี่ห้าขวบอยู่เนี่ยนะคะ
อืม
แกเป็นเจ้าตำรับ แต่ก็มีคนในวังเนี่ยทำเหมือนกัน
อืม ครับ
ก็อาจจะทำใช้เองหรืออาจจะทำแต่ทำขายเนี่ยคุณย่าพี่แน่นอน
อืม อืม
รู้สึกจะใช้คำว่าตราเสือ
ครับ
กับเพื่อนเขานะคะสองคนสูตรเนี่ยมาจากไหน
อืมอืม
แกก็เดาว่าแกกับเพื่อนคิดคดมา
อืม
แล้วก็ผสมผสานเข้าเมื่อต่อมาต่อมาขายดีขายดีก็เลยต้องทำเป็นแพ็กเกจ
อืม ครับ
โลโก้น้ำอบนางลอย ส่วนตัวนางฟ้าลอยมาเนี่ยถือขวดนะคะถือพานในยี่ห้ออื่นนะคะ
ครับ
เขาฝันฝันว่ามีนางฟ้าลอยมาก็เลยใช้โลโก้เป็นนางฟ้าถือขวดนางลอย
ครับ อืม
ต้องขวดเท่านั้นค่ะ
ครับแล้วเป็นยังไงต่อพอหลังจากที่เริ่มทำแพ็กเกจเริ่มอะไรต่อแล้วพี่จิ
หลังจาก ค่ะแพ็กเกจแล้วก็ขายดีขึ้นพอขายดีขึ้นก็เลยเปิดมาเป็นน้ำอบนางลอยถูกไหมคะเป็นร้านเป็นรวมเป็นบริษัทอะไรเลย
อืม ครับ ครับครับ
เสร็จเมื่อเอ่อคุณย่าพี่เนี่ยจะบวชตลอดชีวิตถือศีลแปดกับอาจารย์ฟั่นที่อีสาน
อืม ครับ
ก็เลยเรียกเตี่ยพี่ลงมาจากเมืองจีน คือเตี่ยพี่เกิดในไทย แล้วคุณปู่คุณย่านี่แยกทางกัน
ครับ
คุณปู่ก็เลยเอาย่าเอาพ่อพี่เนี่ยไปเลี้ยงที่เมืองจีน
อ๋อ
คุณย่าก็เลยดึงเตี่ยมาเพื่อจะมารับช่วงน้ำอบนางลอย
ครับ
ก็เลยกลายเป็นรุ่นสองเตี่ยกับแม่พี่คือรุ่นสอง
ครับ ครับ
พี่คือรุ่นสาม
ครับตัวคุณพ่อของพี่ก็เลยเริ่มที่จะมารับช่วงต่อ
เริ่มที่จะมารับช่วงโอ้ตอนนั้นตอนที่เตี่ยอยู่เล่าเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นโรงงานปัจจุบันที่น้องๆเห็นเนี่ยก็ค่อนข้างลำบาก
อืม ครับ
คือไม่รวยคนงานมีอยู่ห้าคนอยู่ที่ดินแดงเป็นโรงงานเล็กๆแต่เราก็ภูมิใจนะคะเมื่อก่อนหัวจุกนี่ไม่ได้ใช้อย่างนี้ใช้จิ้มข้างนะคะจิ้มข้างที่จิ้มลงไปแล้วข้างเคลือบเคลือบพี่ต้องทำทุกคนต้องทำหมดหากต้องสู้กับมันเมื่อเติบโตขึ้นมาเตี่ยก็เลยย้ายมาอยู่บางพลัดเพราะว่าที่ดินแดงทำทางด่วนค่อมโรงงานที่ฝุ่นจะลงนะคะแม่พี่ก็รับช่วงจากคุณย่าเรียนรู้ทุกอย่างก่อร่างสร้างตัวจนกระทั่งน้องๆมาถ่ายเนี่ยค่ะ
อืม ครับ ครับ อืม
เป็น ภาคภูมิใจมาก
อืม
คือถ้าวิญญาณแกรับรู้ได้แกคงดีใจ
อืมแล้วสมัยก่อนเนี่ยคนเขาใช้น้ำอบนางลอยเขาใช้น้ำอบไปเพื่ออะไรกันครับ
เออเหมือนน้ำหอมไงคะ
อืม
รุ่นรอห้ารอสี่รอสองก็น้ำหอมอาจจะยังเข้ามานี่แพงมาก
ครับ
นะคะน้ำอบไทยนี่ก็คือน้ำหอม
ครับ
เวลาฝรั่งจากข้าวสารเนี่ยพอพี่อยู่ใกล้ข้าวสารถนน
อืม
มาถาม what is this แล้วก็บอกว่า Thai perfume
ครับ
โอ้ very good แต่มันจะมีแป้งนอนก้นแต่ไม่ใช่แป้งน้ำนะคะแป้งน้ำนั่นคืออีกอย่างหนึ่งแป้งน้ำคือทาปุ๊บจะเป็นแป้งทันทีอันนี้น้ำอบสามารถทำได้ทุกอย่างหมายถึงว่าเออสรงน้ำพระรดน้ำดำหัวรดน้ำผู้ที่เสียชีวิต
ครับ ครับ ครับ
งานบวชงานจุกงานโกนวิสาขะมาคะใช้ได้หมดและอิสลามนะคะ
ครับ
รดน้ำเวลาที่เขาทำเสียชีวิต
ครับ
เราจะใช้น้ำอบ
ครับ และจากอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยผมว่า มันจะต้องมีการเปลี่ยนสูตรสูตรตั้งแต่สมัยโบราณมันจะต้องไม่เหมือนเดิมด้วยหรือเปล่าพี่
ค่ะ เปลี่ยนไม่ได้ค่ะ
อืม
สูตรสูตรดั้งเดิมนี่เราเปลี่ยนไม่ได้แต่การที่เราจะหาวัสดุดิบเนี่ย
อืม ครับ อืม ครับ
มาจากให้เหมือนที่สมัยคุณย่าเนี่ยมันยากมากเช่นเมื่อก่อนมันต้องใช้ชะมดเช็ดชะมดเช็ดคือเหมือนกับเสือตัวเล็กๆแมวตัวใหญ่ๆดุมาก
ครับ ครับ ที่ทำหน้าที่ทำให้กลิ่นของน้ำหอมเนี่ยอยู่คงค้างอยู่ติดอยู่นาน
เหม็นมาก ใช่คล้ายๆกับถ้าเราเป็นลมใช้เยี่ยวอูฐมันเหม็นไหมฮะแต่นั่นมันคือยาของพี่ใช้ชะมดเช็ดผสมเป็นกรัมใส่ในใบพลูปักเทียนลนเหมือน
เออ ครับ ครับ ครับแพงมาก
เหมือนน้ำมันพาย
ครับ
ลนลนให้ชะมดเช็ดหยดลงไปในน้ำน้ำอบเนี่ยนะคะเป็นสูตรของเขาอันนี้คุณย่าทำมาแต่เนื่องจากชะมดเช็ดเนี่ยถ้าไม่ร้อนเขาจะไม่มีเหงื่อ
อืม ครับ ครับ
ต้องเขาร้อนแล้วเขาจะมีหลักปักไว้ชาวบ้านเขาจะเอาตัวเขานี่ไปขูดไอ้หลักที่ปักไว้
ครับ
กำหนึ่งนะเป็นหมื่นนะคะ
ครับ
แพงมากแล้วเนื่องจากว่าชะมดเช็ดเป็นสัตว์สงวนรัฐบาลไม่ให้จับ พวกเพชรบุรีเขาย้อยก็เลยไม่ได้จับมาเลี้ยงมันก็เลยสูญหายคือตัวชะมดยังอยู่แต่เราจะไปเอา
อืม ไอตัวเช็ดออกมามามันมา
ตัวขี้มันอ่ามันยากมาก
อืม
จำเป็นต้องใช้หัวน้ำหอมน้ำมันซึ่งกลิ่นเหมือนที่สุด
ครับ ครับ
เหมือนมากและแพงมากจะเหมือนมากด้วยแพงมากด้วย
อืม
เอามาเปลี่ยนจากชะมดเช็ดให้เป็นตัวนั้นเท่านั้นแหละค่ะ
ครับ อืม
ที่ที่เปลี่ยนนะคะ
ที่แค่เปลี่ยนแค่สูตรเดียวเลยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
สูตรเดียวอ่ะ นอกนั้นมีแต่คนบอกแป้งน้อยไปมันน้อยกว่าเดิมไม่ได้เพราะว่าสูตรเนี่ยจดเอาไว้เป็นที่กระดาษจดสูตรนี่เก่าแล้วเก่าอีกคือไม่ขาดก็ไม่เปลี่ยน ขลังดีค่ะ
อ๋อแสดงว่า
ขลังดีใจ
เอ่อตัวน้ำอบนางลอยนี่ไม่ใช่แค่เอานี่มาผสมน้ำใส่แป้งไม่ใช่
อ๋อ no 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 นั่นไก่กาอะไรเล่
นั่นไกลการแล้วเลย
อันนั้นพูดได้เต็มปากเลยว่าของปลอม
อ่ะแล้วของแท้ต้องเป็นยังไงบ้าง
ของก๊อป ของแท้เดี๋ยวต้องตามไปดูวิธีทำนะคะ นอกจากอบอบเนี่ยในโถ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 ที่มันร้อนมาก
ครับ
อบน้ำอบนี่ไม่ใช่ง่ายๆเก้ารอบรอบสุดท้ายเราจะใส่ขี้ผึ้งหอมของเราเป็นสูตรของเราหนึ่งชิ้น
ครับ
สนับสนุนโดย โตโยต้า
แต่ก่อนที่เราจะมาถึงรอบที่เก้า แปดรอบนี่เราใส่เครื่องหอมสารพัด
อืม
ผิวมะกรูดอันนี้ผิวมะกรูดนี่มันหั่นเป็นชิ้นแล้วไม่สามารถมามามาโชว์ได้เพราะว่ามันแห้งไปแล้ว
อันไหนผิวมะกรูดอันนี้ อ๋อครับ ครับผิวมะกรูด
ผิวมะกรูดนะคะต้องบด
ที่ทุกคนเคยเห็นกันตามครัวทั่วไปอ่า
บดให้ละเอียดและปั่นเป็นน้ำ
ครับ
กรองผ้าขาวบางทุกอย่าง เทียนขี้ผึ้งฝนเล็กๆๆๆๆใช้มีดคมๆไปค่ะคล้ายๆนะคะทานไม่ได้นะคะหั่นให้เป็นฝอยเล็กๆอันนี้น้ำตาลทรายแดงที่ทานกับเฉาก๊วยนี่แหละค่ะ
ไม่ใช่ชีสนะอันนี้ <laughs> ครับ ครับ
พิมเสนที่ใส่และเย็นอยู่ในนี้มีสูตรเย็นนะพิมเสนเมนทอนการบูนอยู่ในนี้หมดนะคะแป้ง แป้งหินแร่เนี่ยมาจากสระบุรีเลยนะคะแป้งหินแร่ต้องทุบต้องคือหินแร่นี่ค่ะสีขาวมาบดมากรองมากลั่นให้ละเอียด
อืม
อันนี้ชะลูดเปลือกไม้ชนิดหนึ่งที่ต้มต้มแล้วให้น้ำสีอ่อนๆคล้ายๆสีเก๊กฮวยนะคะแหมร้อนเนาะบ้านพี่ คล้ายๆเก๊กฮวยเนี่ยแต่ไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลยนะคะ
ครับ
อันนี้ค่ะ
นี่คือชะลูด
หลายสิ่งหลายอย่างผสมกันอันนี้คือกำยานอันนี้คือจันเทศ
ครับ ครับครับ ครับ
จะต้องมาผสมในวิธีอบตามขั้นตอนที่จะได้ไปดูต่อไปอันนี้คือเปลือกไม้ชนิดหนึ่งที่เรียกว่ากำยานนะคะ
อืม ครับ
เมื่อผสมกันในน้ำแล้วสีจะเข้มข้น
อืม
และนี่คือเทียนหอมที่รอบที่เก้าเราจะใส่ชิ้นเดียวเท่านั้น
ครับ
หอมติดคงทนนานเลย
อืม โดยปกติผมจะเห็นคนที่ซื้อน้ำอบเนี่ยโดยเฉพาะช่วงใกล้ๆสงกรานต์และช่วงหน้าอื่นๆเนี่ยมีการซื้อตลอดเวลาไหม
มีค่ะไม่งั้นเราอยู่ไม่ได้นะคะแต่มัน
เออ
สามสิบเปอร์เซ็นต์คือคนจะคิดว่า
ครับ
สงกรานต์ถึงจะใช้น้ำอบสงกรานต์ถึงจะใช้น้ำอบไม่เลยตอนนี้ฟิวร้อนใช่ไหมคะร้อนมากลองทาดูสิคะ
ใช่ครับ เย็นเลย
เย็นเลยก็สมัยก่อนคุณย่าคุณยายไม่มีแอร์เนาะใส่กับแป้งแป้งหินล่ำของเรานะคะ
ครับ ครับ
เม็ดเดียว น้ำอบ ปะตัวพัด
ได้ทั้งหน้าหรือได้ทั้งตัวเลยสบายเย็น
นอนในมุ้ง ใช่ค่ะก็คือเป็นนวัตกรรมของไทยๆเนาะสืบทอดกันมา
อืม อืม ครับ
หัวใจของอบน้ำอบนะน้องฟิล
ครับ
นี่นะคะโถเนี่ยนะหนึ่งโถเนี่ยเราจะเอาน้ำที่ต้มชะลูดแล้วเนี่ยหม้อใหญ่ๆใส่ให้เต็มน้ำร้อนเดือดๆเลยนะ
ครับ ครับ
สีจะเหลืองๆอ่อนๆแล้วเราจะมาอบอย่างนี้คือตะคันตะคันที่วางเนี่ยคืออยู่ในเตา
ครับ
ตะคันนี่จะต้องแดงอย่างชนิดที่แดงเดือดนะคะ
แต่คันนี้คือคล้ายๆถ่านนั่นแหละครับ
ที่ มันเหมือนถ้วยตะไลกินน้ำจิ้มอ่ะ
ครับ ครับ
แต่มันเป็นเครื่องปั้นดินเผามันเก็บความร้อนได้ แล้วก็จะเอามาหงายอย่างนี้อย่างที่มองเห็นไหมฮะ
ครับ
ทุกอันทุกอันทุกอันเขาจะรอไม่ได้
อ๋อแต่ละอันจะต้องมาใส่วางอย่างนี้
ใส่ไว้แล้วก็จะตักเครื่องหอมที่เราพูดทั้งหมดมีน้ำตาลทรายแดงมีขี้ผึ้งมีผิวกำยามีจันเทศมีผิวมะกรูดมีผิวขี้ผึ้งทุกอย่างรวมทั้งไม่บอกอีกหลายร้อยอย่าง
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
อยู่ในนี้ตักหนึ่งช้อนใส่ลงไปใส่ปุ๊บควันจะขึ้นมาทันทีควันพุ่นปุ๊บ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 จะปิดทันทีปิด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 ให้ควันอบอยู่ในนี้ทำอยู่อย่างนี้แปดรอบ
ครับ ครับ
แปดรอบนี่นะคะ
อืม
เปิดมาน้ำที่อบอยู่เนี่ยเราจะอบแปดรอบ
ครับ
แล้วนำน้ำทั้งหมดเนี่ยอ๋อรอบที่เก้าเราจะใส่ขี้ผึ้งหอมของเราชิ้นหนึ่ง
ครับ
รอบที่เก้าแล้วจะนำทั้งหมดไปพักในโอ่งโอ่งมังกรสามวัน พักไว้ให้ตกตะกอนให้น้ำเย็นไม่เสร็จทันทียังชิวๆเด็กๆนี่คือหัวใจของน้ำอบนางลอย
อ๋อนี่ไม่เสร็จทันทีด้วยต้องพักด้วย เด็กๆเจ๋งคนแรกที่พี่เขาจะเอาถ้วยตะไลใช่ไหมเรียกว่าถ้วยตะไลใช่ไหมที่คล้ายๆ
นะคะ เนี่ยไปเผา
คล้ายๆไปเผาเอามาวาง
ทำไปทำมาทำมาทำไป
คนที่สองเริ่มใส่ของเข้าไป
ถูกถูก
วิ่งไล่ตาม
มานี่รอบสุดท้าย
รอบสุดท้าย
รอบแรกจะเปิดเปิดเอาถ้วยตะไลไปเผาอีก
ครับ ครับอ่านี่กลับไปเผาต่อ
เผาให้แดงอีกอ่าค่ะแล้วเอามาใส่อีก
ครับ
ทั้งหมดนั่นน่ะที่ติดติดอยู่ในถ้วยตะไลน่ะคือเครื่องหอมหอมมาก
อ่าแล้วพอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะอยู่ในโอ่งตัวนี้
พักไปอยู่ในตุ่มนี้
ครับ
สามวันให้น้ำเย็น
ครับ อ่าพอมาใส่ตรงนี้ทิ้งไว้สามวันจนเริ่มตกตะกอนเริ่มทุกอย่างกรอง
ผ้าขาวบางเนี่ยกรองให้อย่างแล้วก็เข้าขบวนวิธีปรุงน้ำอบนั่นคือขั้นตอนสุดท้าย
ครับ ครับผม
ข้างนอกโอ่งนี่ก็คือโอ่งมังกรราชบุรีแล้วนี่ค่ะเราต้องใช้ของไทยๆนะคะเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเนื่องจากมาถ่ายเอาใกล้สงกรานต์บ้านช่องเก็บไม่ทันแต่เพื่อกรุงเทพธุรกิจสู้ตาย
ครับผม <laughs> ภาพจริงๆภาพจริงๆพี่จิ๋งมาภาพจริงๆ
มาทางนี้เลยค่ะ วิธีปรุงเนี่ยนะจะต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะแป้งต้องสัดส่วนเท่านี้น้ำมันต้องเท่านี้พิมเสนต้องเท่านี้น้ำต้องเท่านี้ไม่ใช่น้ำล้นแป้งน้อยน้ำน้อยแป้งเยอะไม่ได้
ทุกอย่างต้องเป๊ะหมดเป็นสูตรมาตั้งแต่ดั้งเดิมเลยนี่
ทุกอย่างต้องเป๊ะใช่แล้วเขาจะวัดวิธีของเขาเองเขาจะมีไม้สำหรับวัดเห็นหรือยัง
เมื่อกี้เห็นที่
ค่ะ
แนบๆอยู่ใช่ไหม
อันนี้นะคะคือน้ำที่เราอบแล้ว น้ำที่อบเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่มีกลิ่นแค่สีเหลืองแค่สีเหลืองเท่านั้น อันนี้แหละจะเหมือนเล่นกลพอผสมลงไปปุ๊บกลิ่นขึ้นมาทันทีอ่ะถอยสีมาแล้วนะคะกลิ่นเริ่มออกแล้วแต่ยังไม่มากเพราะน้ำมันน้ำมันที่เขาเรียกว่าน้ำหอมยังไม่ได้ใส่ นะคะบดอีกบดอีกไม่ให้ไม่ให้มีกากเกิกโดน
อ๋อแล้วก็ อ๋อต้องทำต่อทั้งหมดต่อไม่ใช่ทิ้งเลย
แน่นอนแน่นอนทิ้งเลยไม่ได้ลูกหลายกำละหลายตังค์หลายบาท นี่เห็นไหมคะสีเริ่มมาละ กลิ่นยังไม่มาก จบ มือเขาไวเนี่ย
เอาแล้วนี่ผสมอะไรครับแป้ง
แป้งอะค่ะแป้งที่นอนอยู่ต้นขวดนี่แหละค่ะคืออันนี้แป้งต่อกับกระบวยนี้เท่ากับหนึ่งองค์ น้ำมันน้ำหอมหนึ่งขีดที่ขีดที่ของเท่ากับหนึ่งโอ่งพิมเสนเท่านี้เท่ากับหนึ่งโอ่งเกินกว่านี้ไม่ได้น้อยกว่านี้ไม่ได้เขาจะมีพิสูจน์ของเขาเดี๋ยวดูนะคะ เอามาวิธีของเขา ปุ๊บบิด คนที่ผสมนี่ต้องอยู่มาละเริ่มมาแล้วถึงบอกว่าเหมือนเล่นกล
โอ้ยหอมเลยนะนี่กลิ่นเริ่มมาแล้วนะกลิ่นมาเลยเนาะ เออ
น้ำที่เราอบคืนยังไม่มีสีไม่มีอะไรเลยแค่ใส่พิมเสนให้เย็นๆ
ครับ กลิ่นมาอีกแล้วคราวนี้ฉุนเลย
มาแล้วกินฉุนเลยนะคะ
อืมหอมเลยอ่ะ
นี่แหละค่ะ นี่แหละหัวใจของน้ำอบมีสองอย่างคือการอบกับน้ำหอมนี่แหละค่ะ
แค่นี้เลยแต่มาฟังดูแค่นี้ดูเหมือนจะง่ายนะแต่ไม่ง่าย
แค่นี้เลยค่ะ ง่ายมากไม่ง่ายเลยค่ะถึงบอกว่าก๊อปดีๆหน่อยเวลาจะก๊อปของพี่เห็นใจเจ้าของดั้งเดิมหน่อย
อย่าอย่าเดี๋ยวเขาก๊อปดีขึ้นมาเดี๋ยววุ่นวายอย่าให้เขาก๊อปดีเลยพี่
อันนั้นก็สุดแล้วแต่เวรกรรม ทีนี้นะคะผ้าขาวบางมาละนี่แหละจะทำให้น้ำอบมีตัวแป้งตัวกลิ่นหอมทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จสมบูรณ์นี่แหละตัวนี้มาแล้วค่ะกลิ่นทั้งกลิ่นทั้งสีทั้งรสทั้งชาติมาหมด มาหมดแล้วค่ะนี่แหละค่ะ นี่คือสีผิวมะกรูดสีผิวน้ำตาลทรายแดงสีผิวกำยานทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนี้หมดค่ะ เห็นไหมคะสีมาแล้วทีนี้แหละคือแตะได้เลยมีแต่เครื่องสมุนไพรไม่มีสกปรกอะไรใดทั้งสิ้น
หอมชุยเลยอ่ะ
นี่คือขั้นตอนสุดท้ายลงแพ็กเกจเสร็จปิดกาเสร็จปิดสลากเสร็จพัดให้แห้งส่งจุบรรจุกล่องออกเลยค่ะ นี่แหละค่ะจบแล้วค่ะขั้นตอนปรุงนอกนั้นก็เหลือวิธีกรอกใส่ขวด
นี่คือน้ำอบไทย
นี่นะคะ
ของแท้จะต้องเป็นรูปนางลอยถือ
ขวดเท่านั้นของแม่เฮียงเท่านั้น
ถือ ถือขวดกลิ่นต้องหอมอย่างนี้นะครับ
ค่ะของแท้แน่นอนค่ะแฟนคลับต้องดมหน่อยนะคะเจอตามท้องตลาดนะคะ
ระวังนะครับดมผิดดมถูกไม่ได้นะครับได้ครับขอบคุณครับพี่ครับ
หลายยี่ห้อมันจะเหมือนเหมือนกันหมดค่ะ นี่ไปอีก
พี่จิมแล้วของจริงของปลอมเนี่ยมันดูกันยังไงครับ
แหมขอบคุณมากเลยนะคะน้องฟิลที่พูดคำนี้พี่อยากพูดมานานละ
<laughs> มีของปลอมด้วยเหรอ
ว่าโห สนเจิ้นยังไงประเทศไทยอย่างนั้นดูไม่ออกด้วยนะคะดูไม่ออกเลยค่ะนอกจากดมกลิ่นเท่านั้นกลิ่นของเรานี่ไม่มีทางเลียนแบบได้ไม่มีทางเลยคนแก่คนเฒ่าเขาจะเปิดมาปุ๊บเขาจะวางทันทีเพราะพี่ไปยืนดูที่ตลาด
อืม
พี่ยืนมองถ่ายรูปไว้เลยว่าเขาซื้ออะไรกันบ้างถ้าไม่ใช่ของปลอมเป็นยี่ห้อของคนอื่น
ครับ
คุณแม่สุรชัยสมบัติเจริญก็ทำอันนั้นก็น่ารักเขาก็ติดป้ายสีชมพูของเขาเป็นน้ำอบสมบัติเจริญเรื่องของเขา
ครับ ครับแตกต่างกันไปเลย เป็นสูตรของเขาแตกต่างหอมคนละแบบเลย
เหมือนข้าวมันไก่ใครจะขายขายไปอย่าก๊อปใช่ไหมจะโกติจะอะไรสูตรใครสูตรมันแต่เวลาเรากินแล้วเรารู้แหละอันนี้ไม่ใช่ของโกติอันนี้ไม่ใช่ของเจ้านี้เจ้านี้
ครับ ใช่ อืม
เราจะรู้เพราะฉะนั้นต้องรบกวนประชาชนดมดมเท่านั้นถ้าแฟนคลับจะรู้เลยค่ะ
ครับ
สนับสนุนโดย โตโยต้า
ที่ผมก็กำลังสงสัยอย่างหนึ่งว่าในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยุคของ packaging ครับพี่จิ๋มคือเราสามารถเห็นการเปลี่ยนแปลงมาโดยตลอด
ค่ะ
ทางนางลอยมี plan ที่จะเปลี่ยน packaging ไหมหรือว่าเตรียมพร้อมรับมือในจุดนี้ยังไงบ้างครับพี่จิ๋ม
แพคเกจจิ้งนี่หมายถึงขวดหรือว่าอะไร
ทั้งทั้งขวดทั้งฉลากทั้งทุก ๆ อย่างเลยครับ
เอ่อ packaging นี่เราเปลี่ยนไม่ได้
ครับ
original เนี่ยต้องเหมือนเดิมทุกอย่างเปลี่ยนปุ๊บกลายเป็นของปลอมอุ๊ยไม่ใช่นางลอยไม่ซื้อยุ่งยาก
ต้องเหมือนเดิมทุกอย่าง ไม่ใช่อืม แล้วผลตอบรับเสียงตอบรับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันของนางลอยเนี่ยเป็นยังไงบ้างพี่จิ๋ม
ตั้งแต่พี่ลืมตามาอยู่กับพ่อหมายถึงว่ารู้เรื่องอะค่ะมันก็ขายได้ทุกปีแต่ปีหนึ่งเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะคะนี่อากาศบ้านเราจะไม่มีหน้าหนาวแล้ว
อืม อืม ครับ ครับ
มันยิ่งร้อนเท่าไหร่น้ำอบยิ่งออกได้เมื่อนั้นมีมายุคปีสี่หนึ่งอ่ะรัฐบาลสั่งให้มีน้ำพุเต้นระบำที่ราชดำเนิน
อืม อืม ครับ
แล้วก็เริ่มมีประชาชนเด็กๆวัยรุ่นไปเล่นน้ำที่ข้าวสาร
อืม
ณตั้งแต่วันนั้นจนกระทั่งบัดนี้ถ้าผลิตเท่าไหร่ก็ไม่พอ แต่มันก็มีสองกรณีหนึ่งอย่าฝนตกช่วงสงกรานต์แตกเลยสองอย่ามีการเมือง
อืม ครับ
มีการเมืองไปไกลๆอย่ามาราชดำเนินเพราะมาราชดำเนินสองปีเผาเมื่อไหร่ไม่เผาเผาสิบสามเมษาเผาสิบสองเมษา
แปลกเลยเหมือนกัน
พี่ชายพี่นอนก่ายหน้าผากลงทุนไปเป็นล้านวันที่สิบสามเป็นวันที่พวกเราตื่นเต้นที่สุดเหมือนขนมเค้ก
ครับ
สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่ง เอส แอนด์ พี นี่ไม่ต้องได้หลับได้นอนปั่นขนมเค้ก
ครับ
เราเหมือนกันแต่บัดนั้นท่านมาปิดราชดำเนินทั่วไปหมด ต้องได้ขายก่ายหน้าผากอย่างเดียว
เขาบอกว่า น้ำอบนางลอยของแท้เนี่ยจะต้องใช้แป้งเปียกนะครับไม่ได้ใช้กาวนี่ ตัวพี่เขากำลังจัดการทาแป้งเปียกการปะจะไม่ใช่แค่แปะเข้าไปแบบมั่วๆซั่วๆจะต้องมีการเรียงตัวอักษรให้ตรงกันนอหนูตรงกับนอหนูอะไรต่างๆนะครับที่อยู่ตรงฉลากตรงคอนี่จะค่อยเห็นว่าการเรียงแปะสลาก จะต้องพิถีพิถันทุกขั้นตอนเลยคุณผู้ชมตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยที่อบน้ำอบจนถึงขั้นตอนการแปะสลาก ถึงจะได้มาตรฐานของนางลอยอย่างแท้จริงครับ จากน้ำอบนางลอยนะครับช่วงนี้ผมเห็นว่าใกล้ปีใหม่ไทยแล้วก็ต้องมาไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคลครับผมก็เลยมาไม่ไกลกันมากอยู่ในเขตบางกรวยเหมือนกันก็คือที่วัดชะลอแห่งนี้ครับคุณผู้ชมเห็นด้านนี้นี่ ต้องบอกว่าเป็นโบสถ์รูปเรือสุพรรณหงส์ที่ใหญ่มากซึ่งเห็นกำลังมีการก่อสร้างมีการกำลังปรับปรุงขนาดยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะยังสวยขนาดนี้เลยถ้าเกิดว่าเสร็จสมบูรณ์นะผมว่าต้องเป๊ะมากๆแน่ๆเลยและนอกเหนือจากที่จะมีโบสถ์อันสวยสดงดงามขนาดนี้แล้วที่นี่ผมยังได้ข่าวว่ามีโบสถ์เก่าตั้งแต่สมัยพระเจ้าอู่ทองรวมไปถึงตลาดริมน้ำของวัดชะลอด้วยเดินทางกันดีกว่าครับ วัดชลอตั้งอยู่ที่ตำบลวัดชลออำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีริมถนนบางกรวยไทรน้อยวัดนี้มีประวัติความเป็นมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศซึ่งเป็นกษัตริย์องค์ที่สามสิบเอ็ดของอยุธยาได้เสด็จทางชลมาศมาตามลำน้ำเจ้าพระยาผ่านเมืองนนทบุรีเรื่อยมาทางคลองลัดซึ่งตอนนี้คนก็เรียกกันว่าคลองบางกรวยพระองค์ก็ทรงเห็นว่าที่ตรงนี้นะครับน่าจะมีการสร้างวัดขึ้นมาสักวัดหนึ่งแต่เนื่องจากบริเวณนั้นในอดีตเคยมีเรือสำเภาจากเมืองจีนล่มและก็จมลงมีลูกเรือล้มตายจำนวนมากซึ่งก็มีความเชื่อว่าเป็นที่อาถรรพ์ในระหว่างการก่อสร้างก็มีอุปสรรคนานับประการจึงทรงเสี่ยงสัตยาธิษฐานกับเทพยดาและก็มีพระสุบินนิมิตนะครับว่าชายจีนชรามากราบทูลว่าต้องสร้างโบสถ์เป็นรูปเรือสำเภาเพื่อแก้เคล็ดจึงทรงสร้างโบสถ์เป็นรูปเรือสำเภาต่อมาก็ได้พระราชทานนามวัดดังกล่าวว่าวัดชลอวัดชลอครับก็ถูกปล่อยให้รกร้างว่างเปล่ามาโดยตลอดเพิ่งจะมีพระภิกษุมาจำพรรษาในสมัยรัชกาลที่สามและก็รัชกาลที่สี่จนถึงปัจจุบันครับ นะครับเรายังเห็นสภาพอิฐซึ่งเป็นอิฐเก่าตั้งแต่สมัยอยุธยาซึ่งเป็นเขาเรียกว่าศิลาแลง ซึ่งก็ไม่แปลกใจครับความเก่าแก่ขนาดนี้คุณผู้ชมก็เห็นแล้วข้างหน้าทางวัดเนี่ย วัดชลอก็พยายามที่จะสร้างโบสถ์ใหม่ขึ้นมาก็เป็นโบสถ์ที่อยู่ภายใต้เรือสุพรรณหงส์ซึ่งผมได้ข่าวว่าสร้างมาเป็นระยะเวลาหลายสิบปีแล้ว ซึ่งเขาก็บอกว่าภายในระยะเวลาไม่กี่เดือนข้างหน้าก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์ดีตรงบริเวณโบสถ์เก่านี้ก็จะเก็บไว้เป็นโบราณวัตถุพยายามที่จะเก็บไว้ถึงความดั้งเดิมที่ถึงแม้ว่าจะมีความเรียกได้ว่าเสื่อมไปตามกาลเวลาแต่ด้วยศรัทธาของคนก็เป็นสิ่งที่สร้างให้โบสถ์อันนี้ยังสามารถตั้งยืนตระหง่านได้ต่อไปครับ ผมก็เห็นนักท่องเที่ยวหลายคนซื้ออาหารปลามาให้ปลาตามคลองก็อยากจะฝากนิดนึงนะครับทุกอย่างก็เปรียบเสมือนเหรียญที่มีสองด้านการให้อาหารปลาก็มีผลเสียเช่นกันครับเพราะอาจจะส่งผลให้ปลาเหล่านี้นะพึ่งพาตัวเองน้อยลงจนเลิกสัญชาตญาณทางธรรมชาติของตัวเองทำให้ปลาเหล่านี้เฝ้ารอเฝ้าคอยแต่อาหารของนักท่องเที่ยวเหมือนเหมือนกับเคสปลาทะเลที่เหล่าบรรดาเรือนำเที่ยวมักจะเอาอาหารไปให้ปลาเหล่านั้นจนเลิกหาอาหารด้วยตัวเองครับ คุณผู้ชมครับไหว้พระเสร็จแล้วนะครับก็ถือเป็นเรื่องดีครับเราก็ต้องมารับประทานอาหารมาช่วยสนับสนุนคนพื้นที่แถวนี้แล้วก็ได้ดูวิถีชีวิตของคนที่อยู่ริมน้ำวัดชลอแล้วก็เห็นเรือที่วิ่งรับส่งคนไปตลอดเส้นทางคนที่อยู่ลึกๆภายในที่รถเนี่ยไม่สามารถไปถึงได้เขาต้องเดินทางด้วยเรือไม่น่าเชื่อนะในเขตกรุงเทพมหานครเราสามารถเห็นผมได้ว่าน่าจะเรียกเป็นแม่น้ำนะไม่รู้คลองหรือแม่น้ำที่มีปลาสวายว่ายกันเต็มไปหมดเลยมีผักตบมีชุมชนบ้านริมน้ำที่ดูยังจะสะอาดบริสุทธิ์อย่างนี้ น่าสนใจจริงๆครับแถมอาหารที่นี่ก็ อร่อยด้วยครับ ผมเห็นทุกๆปีในช่วงสงกรานต์ครับใครที่มีบ้านนะครับมีพื้นเพอยู่ต่างจังหวัดก็จะมีโอกาสได้กลับบ้านไปหาครอบครัวไปหาลูกหาหลานหาพี่น้องหาคุณพ่อคุณแม่ แต่สำหรับคนกรุงเทพจำนวนมากผมก็เห็นเช่นกันน่าจะติดเป็นโรคเดียวกับผมก็คือและไม่มีบ้านต่างจังหวัดให้กลับกันครับแล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องได้ใช้เวลาช่วงนี้ อยู่กับคนในครอบครัวกันอย่างเต็มที่สงกรานต์ครับช่วงนี้ก็หยุดยาวบางคนก็หยุดห้าวันบางคนก็หยุดเจ็ดวันทางทีมงาน Green Route Good Life นะครับทุกคนก็ต้องขอให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ใช้เวลาอย่างเต็มที่กับครอบครัวและขอให้มีความสุขตลอดช่วงวันปีใหม่ไทยแห่งนี้สำหรับวันนี้ผมปรัชญาเรนและทีมงานทุกท่านก็ต้องขอลาไปก่อนติดตามได้ใหม่ครับว่าครั้งหน้าผมกับรถพลังงานสะอาดจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนกันต่อสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ